สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นที่ได้มีการสะสมอาหาร ไว้เพื่อทำดอก รอบต่อไป ก็เป็นทุเรียน ต้นที่ได้ทำดอกรอบที่แล้วนะครับ เป็นทุเรียนสาว3 ปีกว่าๆอีกหน่อยก็จะครบ4 ปีนะครับ ปลายเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะเป็นการทำดอก รอบที่2นะครับ หลังจากที่ได้ฝึกออกดอกมาแล้ว รอบแรกรอบก่อนก็ ติดนะครับติดดอก ติดผล แต่ก็ เก็บลูกไว้ไม่อยู่นะครับ ก็สลัดลูกทิ้งไป ช่วงที่มีใบอ่อนออกมาเยอะๆนะครับ เขาก็สลัดลูกทิ้ง เพราะว่ามันมีลูกเดียวนะครับ มีลูกเดียวก็ถือว่า สุ่มเสี่ยงมากนะครับ โอกาสที่จะอยู่นี่ยากนะครับ เป็นทุเรียนสาวปีแรกด้วย ปีนี้ก็จะเป็นรอบที่2ที่ผมจะทำดอก การสะสมอาหารนะครับ การสะสมอาหาร ที่ผมได้ ทำแล้วนะครับทำให้ไปแล้ว ก็ อาจจะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ย25-77นะครับ ที่ผมใส่ให้ไปแล้ว ตอนที่ใบอ่อนพวกนี้ มันโตมาสักหน่อยนึงนะครับ มันกางออกมาได้ระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ใบ เขียวนะครับเริ่มเข้าสู่สีเขียว ผมเติม25-77ใส่ให้ แล้วก็จะใช้ ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็จะมีการพ่น ธาตุรองนะครับ ธาตุรองแล้วก็อาหารเสริมให้นะครับ ก็จะมีจำพวกแมกนีเซียม เหล็ก แมกนีเซียมเหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสี จะมีแคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ ซึ่งผมใช้ธาตุรวมเลยนะครับ ก็พ่นให้ไปแล้ว ตอนที่ใบ เริ่มที่จะเข้าสีเขียวนะครับ ผมเติมให้ไปรอบหนึ่ง เป็นการสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวใบชุดนี้ก็จะโต อีกหน่อยก็จะได้ใบชุดใหม่นะครับ ใบชุดนี้ก็จะอยู่ไปอีก ก็น่าจะ เดือนนี้ก็มิถุนายน ใบชุดนี้มันจะออกมาตอน กลางพฤษภาคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา ก็จะประมาณ 5 เดือน ประมาณกันยามันก็จะมี ยอดชุดใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวมันก็อาจจะออกมาอีกนะครับนี่ มันจะมีปีเล็กๆขึ้นมาอยู่นะครับ เราก็จะสะสมใบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำดอกนะครับ ปีนี้ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นไรนะครับ เราทำมาแล้วรอบหนึ่ง ออกดอกได้ ติดผลได้นะครับ ปีนี้ก็ ลองทำดูนะครับอีกครั้งหนึ่ง ปีนี้ต้นก็น่าจะ โตขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ โตขึ้นกว่า รอบที่ผ่านมานะครับ ก็จะพยายามทำใบสะสมอาหารได้เยอะที่สุดนะครับ ทุเรียนก็จะมีการสะสมอาหารเก่งนะครับ ทุเรียนเขาจะสะสมอาหารในต้นเก่งมาก ถึงแม้ว่าไม่มีใบนะครับ ลองไปดูตามโซเชียลนะครับ ที่ทุเรียนเนี่ยไม่มีใบเลย แต่มีลูกเต็มต้นก็มีนะครับ เพราะว่าเป็นการสะสมอาหารไว้ที่ต้นนะครับ เขาสะสมอาหารได้เก่งนะครับ คลิปนี้ก็จะตามมาดูประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ มาดูต้นทุเรียนที่มีการสะสมอาหาร ไว้รองรับการติดดอกรอบต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ